วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสีกับการออกแบบนะครับ color with design ก่อนอื่นเรามาทบทวนเนื้อหากันก่อนสี สีคืออะไร สีคือลักษณะของแสงที่กระทบต่อสายตาทำให้เห็นเป็นสี และมีผลต่อจิตวิทยาความเข้มของแสงมีอำนาจให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกได้ การจัดชุดสีแบบต่างๆ เดี๋ยวมาทบทวนกันหน่อยนะครับ อันแรกนะครับแม่สีเหลืองแดงน้ำเงินใช่ไหมครับ เอาเหลืองแดงน้ำเงินผสมกันได้สีขั้นที่สองทุติยภูมิหรือว่าสีขั้นที่สองนี่เองก็จะได้เขียวส้มม่วง สีขั้นที่สองผสมกับสีขั้นที่หนึ่งอีกรอบนึงเราก็จะได้สีขั้นที่สามส้มเหลืองส้มแดงม่วงแดงม่วงน้ำเงินเขียวน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับได้อีกหกสีรวมทั้งหมดก็เป็นสิบสองสีแล้วก็เรียกวงจรสีนะครับหรือว่า color wheel ทบทวนเรื่องชุดสีหน่อยนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วสีโทนเดียวนะครับ monochromatic เอาสีใดสีหนึ่งมาไล่น้ำหนักวิธีที่สองก็คือสีใกล้เคียง analogous อย่างเช่นสีน้ำเงินสีเขียวน้ำเงินกับสีเขียวใช้สามสีที่ติดกันในวงจรสีอย่างเงี้ยเอามาระบายร่วมกันเราก็เรียกว่าสีใกล้เคียงสีตรงข้ามนะครับ complementary สีที่มันอยู่ตรงข้ามกันในวงจรสีเช่นสีส้มกับสีน้ำเงินอย่างเงี้ยอยู่ตรงข้ามกันทฤษฎีที่สี่ครับสีเสริมตรงข้าม split complementary นะครับก็อย่างเช่นสีเหลืองมันตรงข้ามกับสีม่วงแต่เราไม่เอาสีม่วงโดยตรงแต่เราจะเอาม่วงน้ำเงินกับม่วงแดงแทนอย่างนี้ครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมตัวนึงครับสีสามเหลี่ยม triadic นะครับอันนี้ก็ง่ายๆครับก็แต่ละสีมันจะห่างกันสามช่องสีเสมอครับอย่างเช่นส้มเหลืองใช่ไหมครับส้มเหลืองเขียวแล้วก็สีม่วงแดงนะครับสีแบบสี่เหลี่ยมสุดท้ายครับ tetradic อันนี้ก็มีสีอยู่สองคู่นะครับคู่หนึ่งห่างกันหนึ่งช่องอีกส่วนแต่ละคู่ห่างกันสามช่องอันนี้ก็ทฤษฎีสีเมื่อเราเรียนครั้งที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการออกแบบชุดสีไล่ตั้งแต่สีโทนเดียวสีใกล้เคียงสีตรงข้ามสีเสริมตรงข้ามสีแบบสามเหลี่ยมแล้วก็สีแบบสี่เหลี่ยมนะครับคราวนี้มาขึ้นเนื้อหาของวันนี้ครับเนื้อหาวันนี้คุณจะเริ่มคำศัพท์สีก่อนที่อยู่ในทฤษฎีสีคำศัพท์ที่นักเรียนควรจะรู้นะครับคำว่า hue คำว่า tint คำว่าโทนคำว่าเฉดมาเริ่มที่คำแรกก่อนคือคำว่าสีแท้หรือว่า hue คือสีที่ยังไม่ถูกสีอื่นเข้าผสมเป็นสีบริสุทธิ์ที่มีความอิ่มตัวของสีเป็นลักษณะของสีที่มีความสะอาดสดใสครับเช่นแดงเหลืองน้ำเงินส้มเขียวม่วงพูดง่ายๆสีแท้ก็คือสีในวงจรสีนั่นแหละครับทั้งสิบสองสีถือว่าเป็นสีสีแท้หมดเลยหรือว่าสี hue สีอ่อนหรือสีจางภาษาอังกฤษใช้ว่า tint ใช้เรียกสีแท้ที่ถูกผสมด้วยสีขาวเพื่อให้สว่างขึ้นและอิ่มตัวน้อยลงเช่นสีเทาสีชมพูสีฟ้าเป็นต้นเราเอาสีส้มเหลืองเอามาผสมสีขาวไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆจนเราก็เรียกสีที่ผสมด้วยสีขาวว่าสี tint ทีแรกเป็นสี hue อยู่ใช่ไหมครับสีแท้อยู่พอขาวมาผสมนะครับผสมขาวทีนี้เราก็เรียกสีลักษณะของการเอาสีแท้ไปผสมสีขาวว่าสี tint หรือว่าสีอ่อนหรือสีจางสามครับสีโทนหรือว่าโทนสีทำโดยการเพิ่มสีเทาลงบนสีสันที่เอาสีขาวผสมแต่โทนจะสีเทานะครับหรือว่า gray สีเทาเกิดจากสีขาวผสมสีดำครับเอาขาวกับดำมาผสมก็จะได้สีเทาแล้วเอาสีเทามาผสมกับสีแท้จริงเราก็จะได้สีที่เป็นค่าน้ำหนักลักษณะแบบนี้ว่าโทนผสมขาวเรียกว่า tint ผสมเทาเรียกว่าโทนสองคำแล้วนะครับอีกคำหนึ่งครับคำว่าสีคล้ำหรือว่าเฉดสี เอาสีแท้มาทำให้เข้มขึ้นโดยการผสมสีดำก็คือเอาสีแท้ครับก็คือสีส้มเหลืองแต่เอามาผสมด้วยสีดำค่อยไล่ไปเรื่อยๆได้สี่คำนะครับ hue tint tone แล้วก็ shade hue คือสีแท้ๆไม่ผสมอะไรเลย tint คือเอาไปผสมขาวโทนคือเอาไปผสมเทาส่วนเฉดเอาไปผสมดำอีกคำหนึ่งครับที่เราควรจะรู้นั่นคือคำว่าค่าความอิ่มตัวของสีหรือว่า saturation หรือบางทีก็เรียกว่าโคม่าก็ได้ ความหมายเดียวกันคือความเข้มโดยรวมของสี สีที่บริสุทธิ์จะอิ่มตัวมากกว่าสีอ่อนพูดได้ง่ายครับ ฝั่งนี้คือสีน้ำเงินใช่ไหมก็คือสี hue มันจะมีค่าความอิ่มตัวหรือว่า saturation อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเอาไปผสมสีโทนก็คือเอาไปเอาไล่น้ำหนักด้วยสีเทานั่นเองถ้ากลายเป็นสีเทาปุ๊บเรา saturation เป็นศูนย์หรือโคม่าเป็นศูนย์นั่นเองความอิ่มตัวของสีก็คือเอาสีแท้ไปไล่ด้วยสีเทา ถ้ามีความอิ่มตัวมากก็คือไม่ได้ผสมเลย ถ้าความอิ่มตัวน้อยก็คือไปผสมสีเทามากๆเลยจนกลายเป็นสีเทา saturation ศูนย์เปอร์เซ็นต์นั่นเองต่อมาครับค่าความอ่อนแก่หรือว่าน้ำหนักอ่อนแก่ value เป็นค่าความสว่างโดยทั่วไปหรือความมืดของสี สีที่อ่อนจะมีค่ามากกว่าสีที่เข้มพูดง่ายๆค่าน้ำหนักตรงนี้ต่อมามาดูความสัมพันธ์ระหว่างความอิ่มตัวของสีและค่าน้ำหนักอ่อนแก่นะครับว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงตัวโคม่าหรือว่า saturation ตรงนี้อันนี้สีน้ำเงินฝั่งนี้เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับค่า saturation หรือว่าโคม่าหรือค่าความอิ่มตัวของสีเนี่ยมากก็คือสีแท้อยู่ปลายสุดของสองฝั่งเนี้ยมันจะมีค่าสูงแต่ถ้าเราผสมด้วยสีเทาไปเรื่อยๆยิ่งเข้าใกล้สีเทามากเท่าไหร่ค่าความอิ่มตัวก็จะน้อยลงส่วน value หรือว่าค่าของสีน้ำหนักของสีเนี่ยมันดูยังไงก็ดูขาวกับดำสองฝั่งของตัวตารางสีตรงนี้ถ้าเข้าใกล้สีดำมาก value ก็จะมีค่ามากเข้าใกล้สีขาวก็จะมีค่าน้อยนั่นเองสีที่เป็นหลักก็คือสีแท้สีแท้คืออยู่ตรงนี้สีน้ำเงินกับสีเหลืองสีแท้ความอิ่มตัวคือการผสมด้วยสีเทาใช่ไหมหรือเป็นโทนของสีถ้าเข้าใกล้สีเทาอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยผสมสีเทามาเรื่อยๆผสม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 มาเรื่อยๆจนกลายเป็นสีเทาตรงนี้ความอิ่มตัวที่เคยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะค่อยๆลดลง แปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ จนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ในขณะเดียวกันสีน้ำเงินก็เหมือนกันสีน้ำเงินตรงนี้ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความอิ่มตัวอยู่สีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไม่ผสมอะไรแต่พอผสมสีเทามาเรื่อยๆตัวมันเองกลายเป็นสีเทาตรงนี้ก็คือมีความอิ่มตัวเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่า saturation หรือค่าความอิ่มตัวของสีหรือว่าโคม่าก็ได้ส่วนคราวนี้ value value ดูยังไง value ก็คือถ้าคุณไล่เอาขาวไปไล่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆ value ตรงนี้ก็จะค่อยๆลดลงในทางตรงข้ามแต่พอผสมสีดำลงมาจนกลายเป็นดำเลยเป็น dark เลยก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ value หรือว่าค่าของสีเนี่ยผสมด้วยขาวกับดำส่วนความอิ่มตัวของสีผสมด้วยสีเทานะครับหรือว่า saturation หรือว่า chroma นะครับนี่คือทั้งหมดของเนื้อหาวันนี้ครับสวัสดีครับ